บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ตอนนี้คนจะขอลงทะเบียนแอปทางรัฐอยู่บอกให้ส่งลิงก์ให้หน่อยอย่าครับมันปิดการลงทะเบียนไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วถ้าใครบอกให้คุณลงทะเบียนระวังมิจฉาชีพนะ มันได้เฉพาะคนที่ลงทะเบียน ถ้าคุณไม่ลงทะเบียนคุณก็ถือว่าคุณเสียสิทธิ์ไปแล้วนะครับ เพราะว่ากลุ่มที่จะลงทะเบียนได้ในอนาคตก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเท่านั้น นอกนั้นที่มีสมาร์ทโฟนแล้วไม่ยอมลงไม่รู้เรื่องไม่นู่นนี่นั่นมั่งก็ถือว่า เสียสิทธิ์ไปแล้วครับทีนี้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้ยังไม่เปิดให้ลงแต่ในอนาคตคุณสามารถไปลงได้นะครับธนาคารออมสินธอสธกสธนาคารอิสลามแล้วก็ไปรษณีย์ย้ำว่ายังไม่เปิดให้ลงทะเบียนครับ รอรัฐบาลเขาแถลงก่อนนะไม่รู้ว่าได้เมื่อไหร่เพราะว่าไอ้กลุ่มต่างๆก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้ไปเยอะ รอก่อน ทีนี้มันต้องเป็นคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะคือไม่มีสมาร์ทโฟนเขาดูได้ยังไงว่าไม่มีสมาร์ทโฟน เขาจะเช็คการใช้โทรศัพท์มือถือย้อนหลังสามเดือนก่อนที่จะมีการลงทะเบียนนะครับถ้าคุณใช้ไม่เกินห้าร้อยเมกะไบต์ ก็ถือว่าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับปุ่มกงปุ่มกดอะไรต่างๆมันใช้ไม่ถึงอยู่แล้ว ส่วนคนที่มีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วและพยายามจะไปลงเนี่ยไปแอปแออยากจะลงเนี่ย ตรวจสอบแล้วมันจะไม่ได้นะครับมิฉะนั้นเตือนไว้ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะ
เช็คให้ชัวร์ค่ะคุณผู้ชมสำหรับการลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการเปิดเงื่อนไขกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทการใช้โทรศัพท์มือถือย้อนหลัง สาม เดือนนะคะ และก็ สี่ จุดบริการในการลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการในกลุ่มนี้ด้วย มีความชัดเจนจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม คุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศที่รอคอยแล้วก็ติดตามการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทค่ะ นี้นะคะนันจะพาคุณผู้ชมไปเปิดเงื่อนไขกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท เช็คเงื่อนไขในการใช้โทรศัพท์มือถือย้อนหลัง สาม เดือน และต้องใช้ Data มือถือข้อมูลไม่เกิน ห้าร้อย เมกะไบต์นะคะ โดยจะมีการประสานเครือข่ายมือถือในการตรวจสอบ แล้วก็เปิดเผย สี่ จุดบริการ ตอนนี้เปิดลงทะเบียนแล้วหรือยัง และต้องไปลงทะเบียนแล้วหรือยังค่ะ มีความชัดเจนจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ตอนนี้คนจะขอลงทะเบียนแอปทางรัฐอยู่บอกให้ส่งลิงก์ให้หน่อยอย่าครับมันปิดการลงทะเบียนไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วถ้าใครบอกให้คุณลงทะเบียนระวังมิจฉาชีพนะ มันได้เฉพาะคนที่ลงทะเบียน ถ้าคุณไม่ลงทะเบียนคุณก็ถือว่าคุณเสียสิทธิ์ไปแล้วนะครับ เพราะว่ากลุ่มที่จะลงทะเบียนได้ในอนาคตก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเท่านั้น นอกนั้นที่มีสมาร์ทโฟนแล้วไม่ยอมลงไม่รู้เรื่องไม่นู่นนี่นั่นมั่งก็ถือว่า เสียสิทธิ์ไปแล้วครับทีนี้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตอนนี้ยังไม่เปิดให้ลงแต่ในอนาคตคุณสามารถไปลงได้นะครับธนาคารออมสินธอสธกสธนาคารอิสลามแล้วก็ไปรษณีย์ย้ำว่ายังไม่เปิดให้ลงทะเบียนครับ รอรัฐบาลเขาแถลงก่อนนะไม่รู้ว่าได้เมื่อไหร่เพราะว่าไอ้กลุ่มต่างๆก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้ไปเยอะ รอก่อน ทีนี้มันต้องเป็นคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะคือไม่มีสมาร์ทโฟนเขาดูได้ยังไงว่าไม่มีสมาร์ทโฟน เขาจะเช็คการใช้โทรศัพท์มือถือย้อนหลังสามเดือนก่อนที่จะมีการลงทะเบียนนะครับถ้าคุณใช้ไม่เกินห้าร้อยเมกะไบต์ ก็ถือว่าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับปุ่มกงปุ่มกดอะไรต่างๆมันใช้ไม่ถึงอยู่แล้ว ส่วนคนที่มีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วและพยายามจะไปลงเนี่ยไปแอปแอร์อยากจะลงเนี่ย ตรวจสอบแล้วมันจะไม่ได้นะครับมิฉะนั้นเตือนไว้ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างนะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมขอบคุณคุณอนุวัฒน์จัดให้มากๆเลยนะคะนอกจากนี้ในการเดินหน้ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แล้วก็คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันชัดเจนในประเด็นนี้ถึงเรื่องของการเปิดจุดลงทะเบียนแล้วก็การคัดกรองค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ประชาชนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนทั้งหมดนะครับไม่ได้เป็นเรื่องจำเพาะสำหรับการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทแต่อย่างใดนะครับแต่แน่นอนว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ต่อไปในอนาคตอย่างตรงจุดและตรงเป้าเรื่องที่สองคือการลงทะเบียนครั้งนี้เนี่ยอยากจะเชิญให้ประชาชนลงทะเบียนได้เยอะๆนะครับเพราะว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจะเป็นฐานข้อมูลที่สำคัญสำหรับการเดินหน้าเศรษฐกิจดิจิทัลที่ท่านรัฐมนตรีว่าการได้นำเรียนและท่านนายกก็ได้ตั้งเป้าไว้นะครับเราจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นสังคมที่เป็นดิจิทัลอย่างเต็มตัวนะครับก็ต้องเข้าไปดูแลประชาชนในกลุ่มที่เขายังเข้าไม่ถึงเป็นหลักนะครับกระบวนการเนี่ยได้มีการลงรายละเอียดไว้ว่าเราจะใช้ธนาคารของรัฐ นะครับเป็น เอส เอฟ ไอ เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการนะครับก็คือให้ประชาชนเนี่ยเดินเข้าไปที่ธนาคารแล้วก็ไปติดต่อส่วนกรอบเวลาในการดำเนินการเนี่ยเดี๋ยวจะมาแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีการเปิดให้มีการประชุมแล้วก็มีการเตรียมการให้ให้ครบถ้วนนะครับ
เราใช้แบงก์รัฐนะครับสี่แห่งนะครับธกส ธอส ออมสิน แล้วก็ธนาคารอิสลามนะครับรวมกับเรื่องของไปรษณีย์แล้วก็ทางหน่วยงานอปทนะครับในการที่จะลงทะเบียนพี่น้องประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับพี่น้องประชาชนสามารถเดินไปที่ หน่วยงานต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นคนลงทะเบียนให้นะครับถามว่าลงทะเบียนให้เสร็จคนที่มีสมาร์ทโฟนและแอบไปแกล้งว่าไม่มีสมาร์ทโฟนทำได้ไหมคำตอบคือทำไม่ได้นะครับข้อมูลทั้งหมดที่ลงทะเบียนนะครับจะถูกเอาไปตรวจสอบความไม่มีสมาร์ทโฟนจริงนะครับก็จะมีการประสานกับทางผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือในไม่ว่าจะเป็นรายเล็กหรือรายใหญ่ในทุกๆเจ้านะครับผ่านไปยังกสทช.นะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมรอความคืบหน้านะคะว่าทางรัฐบาลจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่อย่างไรสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเร็วๆนี้ละค่ะแล้วก็จะได้รับข้อสรุปเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ